ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by แอนโทนีสไตล์ประจำวันที่ 19 มกราคม 2569 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเที่ยงคืนวันนี้อะไรยังไงเมื่ออาจารย์หรั่งเคลื่อนไหวครั้งแรกบอกว่าตอบอนาคตของโค้ชวังกับทีมชาติไทย U23 ปีจะเป็นไปในทิศทางใดเมื่องานนี้ความเคลื่อนไหวหลังจบศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2026 ที่ทีมชาติไทยต้องยุติเส้นทางในรอบแบ่งกลุ่มหลังเก็บได้ 2 แต้มจาก 3 นัดโดยแพ้ออสเตรเลีย 1-2 เสมออิรัก 1-1 และก็เสมอจีน 0-0 ทำให้ไม่สามารถจะผ่านเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายตามเป้าหมายที่วางไว้ประเด็นที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คืออนาคตของโค้ชวังธวัชชัย ดารงออนตกุลเนื่องจากว่าสัญญาการทำทีมสิ้นสุดลงหลังจบทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวท่ามกลางกระแสแฟนบอลที่ตั้งคำถามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนในครั้งนี้หรือไม่ล่าสุดอาจารย์หรั่งชาญวิทย์ผลชีวินอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายเทคนิคได้ออกมาแสดงความเห็นเป็นครั้งแรกโดยที่ระบุนะว่าส่วนตัวพอใจกับภาพรวมการทำทีมและก็พัฒนาการของนักเตะชุดนี้เพราะว่าก่อนเกมการแข่งขันเองนั้นแทบไม่มีใครคาดหวังกับทีมจะได้เล่นในระดับนี้หรือไม่อย่างไรก็ตามยอมรับได้ว่าผลเกมการแข่งขันยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้จึงจำเป็นต้องนำทั้งเรื่องผลงานในสนามและก็เป้าหมายของรายการมาพิจารณาร่วมกันก่อนตัดสินใจถึงอนาคตของเฮดโค้ชอีกครั้ง ขณะเดียวกันทางด้านของทางฝั่งปิยพงษ์ผิวอ่อนนั้นกรรมการสภากรรมการสมาคมได้แสดงท่าทีสนับสนุนโค้ชวังมาก่อนหน้านี้โดยมองว่าผลงานโดยรวมนั้นเป็นที่น่าพึงพอใจและก็อยากให้ได้ทำหน้าที่ต่อไปเพื่อจะพัฒนานักเตะดาวรุ่งและก็ต่อยอดขึ้นสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่อนาคตอันใกล้นี้โดยภารกิจสำคัญของทีมชาติไทยU23 ปีรายการถัดไปนั้นคือการแข่งขันเอเชียนเกม 2026 ที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นโดยฟุตบอลชายจะเริ่มแข่งขันในวันที่ 14 กันยายนปี 2026 ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของทางฝั่ง ทีมชาติไทยชุดU23 ปีในศึกครั้งนี้ที่ยังไม่จบกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อความรู้สึกแฟนบอลจีนเกมปะทะเวียดนามก่อนเกมตัวแทนอาเซียนชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบรองชนะเลิศ โดยกันนี้ความเคลื่อนไหวของทีมชาติเวียดนามชุดU23 ปีกับการนำทัพของคิมซัมซิกกุนซือเกาหลีใต้ลงสนามแมตช์ชี้ชะตาพบกับทีมชาติจีนU23 ปีการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศฟุตบอลชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 ณ สนามปรินซ์อับดุลรอ ประเทศซาอุดิอาระเบียในวันที่ 20 มกราคม เวลา 22:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube BG Sport นะฮะ โดยความรู้สึกของแฟนบอลจีนก่อนเกมปะทะกับเวียดนามตัวแทนอาเซียน ชุด U23 ปีชิงแชมป์เอเชียในรอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์แรกก็บอกว่า เราไม่ควรประมาททีมจากอาเซียนเลยนะ เวียดนามอันตรายกว่าไทยซะอีก คอมเมนต์ต่อมาเกมกับไทยที่ผ่านมาเล่นยากมาก เกมนี้ต้องระวังให้มากกว่าเดิม คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามชุด U23 ปีเล่นเป็นทีมดี วิ่งไม่มีหมด และก็วินัยแท็กติกดี คอมเมนต์ต่อมาเกมโต้กลับของพวกเขาเร็วมากแนวรับห้ามพลาดเด็ดขาดนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามมีความดุดันมากกว่าไทย เราประมาทพวกเขาไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาถ้าจีนคุมแดนกลางไม่ได้จากเกมจะอันตรายทันที โดยเกมนี้มีทางเลือกเดียวคือต้องชนะไม่มีทางถอยแล้ว คอมเมนต์ต่อมาสภาพร่างกายและความมุ่งมั่นของเวียดนามนั้นคือสิ่งที่เราต้องระวังให้ดี คอมเมนต์ต่อมามองว่าโค้ชจะไม่วางแผนแบบระมัดระวังเกินไป ควรจะเปิดเกมรุกสู้ซะหน่อยนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามแตกต่างกว่าไทยอย่างชัดเจน ทั้งเรื่องของความเร็วและก็พละกำลัง คอมเมนต์ต่อมาถ้าขึ้นนำได้ต้องรีบปิดเกมให้เร็วไวนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามได้พิสูจน์แล้วว่าคู่ควรกับรอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อมาสภาพจิตใจสำคัญมาก อย่าให้โมเมนตัมของคู่แข่งนั้นกดดันเราในครั้งนี้ได้สักนิดเดียวนะ คอมเมนต์ต่อมาถ้าจีนเล่นได้ตามมาตรฐาน เชื่อว่าศักยภาพยังเหนือกว่าเวียดนามเยอะ คอมเมนต์ต่อมานี่คือเกมหนักต้องใช้สมาธิเต็มร้อยทั้งทีม คอมเมนต์ต่อมาผมขอทำนายสกอร์จีนชนะเวียดนาม 2-0 คอมเมนต์ต่อมาเราต้องชนะเท่านั้น เราจะเข้าชิงชนะเลิศครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ร่วมกันนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นอย่างเช่นคณะของฝั่งคอมเมนต์แฟนบอลจีนได้บอกเอาไว้ใช่หรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ 10 รายชื่อเข้าข่ายในครั้งนี้เมื่อทีมชาติไทยอายุ 20 ปีลุย 2 รายการใหญ่ในปีนี้แกร่งสุดที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ เมื่อสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมที่จะประกาศแต่งตั้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี อย่างเป็นทางการพร้อมกับทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหมดภายในช่วงเดือนมกราคม 2569 ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่เรียกว่าสุดท้ายของการพิจารณา โดยยังคงต้องจับตากันว่ากุนซือคนใหม่จะเป็นโค้ชชาวไทย หรือว่าชาวต่างชาติกันแน่ ก่อนหน้านี้สมาคมก็เคยตั้งเป้าหมายประกาศรายชื่อภายในช่วงเดือนธันวาคม แต่ว่ากระบวนการการคัดเลือกยังไม่แล้วเสร็จทำให้คาดการณ์กันว่าความชัดเจนจะเกิดขึ้นภายในช่วงเดือนมกราคมนี้ ทีมชาติไทยชุด U20 ปีถูกวางให้เป็นชุดยุทธศาสตร์สำคัญในแผนในการพัฒนาฟุตบอลระยะยาว เนื่องจากว่าเป็นช่วงรอยต่อหลักของนักเตะก่อนจะก้าวขึ้นสู่ทีมชาติไทยชุดอายุ 23 ปีและก็ทีมชาติชุดใหญ่ โดยเป้าหมายอนาคตอันใกล้ก็คือการเตรียมทีมสำหรับซีเกมครั้งที่ 34 ในอีก 2 ปีข้างหน้ารวมถึงเส้นทางในการลุ้นตั๋วโอลิมปิกเกม 2028 ด้วยเหตุนี้การแต่งตั้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดอายุ 10 ปี จึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องระยะสั้นแต่เป็นการวางมาตรฐานสำคัญของฟุตบอลทีมชาติไทยไปถึงอนาคตโดยว่าจะสามารถยกระดับศักยภาพนักเตะเยาวชนให้แข่งขันระดับเอเชียได้มากน้อยเพียงใดสำหรับปี 2026 นั้นทีมชาติไทยชุด U20 ปีมีโปรแกรมลงแข่งขัน 2 รายการใหญ่เริ่มจากฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี 2026 ในช่วงเดือนมิถุนายนต่อด้วยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี 2026 รอบคัดเลือกในช่วงเดือนสิงหาคมซึ่งทั้ง2รายการนั้นถือเป็นเวทีสำคัญในการพิสูจน์ศักยภาพของแข้งเยาวชนไทยอย่างเต็มที่ภายใต้การเตรียมทีมในครั้งนี้ทีมชาติไทย U20 ปีถูกคาดหมายว่าจะเป็นหนึ่งในชุดที่มีความพร้อมและก็แข็งแกร่งที่สุดในรอบหลายปี 10 รายชื่อเข้าข่ายติดทีมชาติไทย U20 ปีโดย2รายการใหญ่ปี 2026 ปีต่อไปนี้คนแรกนะฮะธนกิจโชติเมืองปากจากบุรีรัมย์ภูมิรพีสิริบุญญากุลจากโรงเรียนคาชิมะกาคุกเอ็นณัฐกิจโพสีจากการท่าเรือ FC ปรเมศระอองดีจากคณะของสังกัด STB Academy โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยต่อมาจะเป็นชัยวัฒน์เงินมาจากกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเคยฝึกซ้อมกับ Bayern Global Academy ต่อมาจะเป็นดนุพลบุภาจากเมืองทองวิชั่นอินอารามจากทรูแบงคอกพีรวิทย์ฟินช์บราวจากคณะของคาซูเรอร์ SC ลีกเยอรมันเตวรากรช่างเขียนดีจากหมอนทองวิทยาเอราวันการันเย่จากคณะของเบรนช์ FC จากลีกเอิงฝรั่งเศสในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้เรียกว่า 10 นักเตะที่มีความคาดหวังว่าพวกเขาเหล่านั้นจะถูกดึงมาร่วมทีมทีมชาติไทย U20 ปีในครั้งนี้ในเร็ววันนี้นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงมิเรโนโจนาธานเปิดตัวซบเอ็กเซอร์ซีเออร์รอตเทอร์ดัมในลีกเนเธอร์แลนด์ดาวเตะเจ้าของทัพการูด้าทีมชาติอินโดนีเซียที่ก่อนหน้านี้ค้าแข้งอยู่กับทางด้านของ FC โอเทรกย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยในช่วงเดือนมกราคมล่าสุดมีเรโนโจนาธานเปิดตัวเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ของ เอ็กเซอร์ซีเออร์รอตเทอร์ดัมอย่างเป็นทางการแล้วเตรียมลงแข่งขันในศึกเอเดวิชีซีลีกสูงสุดของประเทศเนเธอร์แลนด์ในฤดูกาล 2025 โดยทางด้านของมิเรโนโจนาธานเองนั้นสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกขวาและก็กองกลางตัวรุกการย้ายออกจากทีมในครั้งนี้จาก FC โอเทรกหวังว่านักเตะจะได้รับโอกาสมากยิ่งขึ้นจากการไปช่วย เอ็กเซอร์ซีเออร์รอตเทอร์ดัมสำหรับมิเรโนโจนาธานนั้นผ่านการลงสนามช่วยทีมชาติอินโดนีเซียมาแล้ว 4 นัดทั้งในศึกคัดบอลโลกรวมถึงฟุตบอลนัดกระชับมิตรและก็มีโอกาสที่จะได้ช่วยทีมกันอีกครั้งในช่วงเดือนมีนาคมซึ่งทัพการูด้ามีโปรแกรมลุยศึกฟีฟ่าซีรีส์ 2026 ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะผมกับการเคลื่อนย้ายตลาดช่วงเดือนมกราคมและนี่ก็เป็น ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ 19 มกราคม 2569 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ